เรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มที่ต้องหาเงินมาจ่ายหนี้แถมเพิ่งได้รู้ว่าพ่อเนี่ยยกมรดกให้กับพี่ชายที่เขาเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อนเขาเนี่ยเลยจัดการลักพาตัวโดยที่เพิ่งมารู้ว่าพี่เขานั้นเป็นออทิสติกแต่ด้วยความใกล้ชิดกันเป็นครั้งแรกเขากล่าวพบว่าพี่ชายของเขาคนนี้นั้นโคตรจะอัจฉริยะและการเดินทางครั้งนี้จะสามารถเติมเต็มคำว่าพี่น้องของชายทั้งสองที่ต่างสติปัญญากันได้หรือไม่ในภาพยนตร์เรื่อง Rain Man อัจฉริยะแห่งออทิสติก แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับชาลีเจ้าของโชว์รูมแลมโบกินีที่ถึงจะเป็นธุรกิจซุปเปอร์คาร์แต่ว่าตอนนี้เขาเนี่ยหมุนเงินไม่ทันเลยโดนธนาคารทวงเงินที่ไปกู้มารัวๆเขาเนี่ยเลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยแถยืดเวลากับธนาคารไปก่อนซึ่งพนักงานหนึ่งในนั้นที่ชื่อว่าซูซานก็เป็นแฟนสาวของเขานั่นเองและวันนี้เขานั้นก็นัดเธอไปเที่ยวด้วยกันแต่เขาที่เครียดเรื่องบริษัทเนี่ยก็ตึงใส่เธอทั้งทางและในตอนนั้นเขานั้นก็มีสายเข้าเพื่อแจ้งข่าวว่าพ่อของเขานั้นเสียชีวิตแล้วเท่านั้นแหละชาลีนั้นก็ต้องตีรถไปขึ้นเครื่องกลับบ้านเกิดอย่างไว และพอมาถึงงานศพเขานั้นก็เลือกที่จะยืนดูอยู่ไกลๆก่อนจะกลับมาที่บ้านหลังเก่าของพ่อและได้เจอกับรถคลาสสิกที่พ่อเขาเนี่ยห่วงมากๆและเขานั้นก็เล่าให้แฟนฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยขโมยรถของพ่อไปขับจนถูกจับแต่พ่อเนี่ยก็ไม่ยอมไปประกันตัวจนทำให้เขานั้นหนีออกจากบ้านและไม่กลับมาที่นี่อีกเลยซูซานที่ฟังนั้นก็ถามว่าเขาเคยรู้สึกโดดเดี่ยวบ้างไหมเขาที่เคยนั้นก็เล่าว่าเวลาที่เขาเนี่ยรู้สึกแย่เขาเนี่ยจะจินตนาการถึงชายที่ชื่อว่าเรนแมนให้มาคอยร้องเพลงปลอบใจเขาแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเรนแมนอีกแล้ว เช้าวันต่อมาทนายนั้นก็เรียกชาลีมาฟังพินัยกรรมของพ่อซึ่งพ่อนั้นก็เขียนจดหมายถึงชาลีที่หยิ่งยโสไม่เคยติดต่อกลับมาบ้างเลยซึ่งเขานั้นก็ได้ยกรถคันโปรดกับสวนกุหลาบให้กับชาลีไปส่วนทรัพย์สินมรดกทั้งหมดเขาเนี่ยจะเป็นผู้จัดการแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นแหละชาลีที่ฟังนั้นก็ถึงกับโวยวายที่เขาเนี่ยไม่ได้เงินจากพ่อสักแดงเดียว จากนั้นเขานั้นก็ได้ออกตามสืบว่าใครเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกกันแน่จนเขานั้นก็ได้มาเจอกับศูนย์ดูแลผู้ป่วยออทิสติกและได้เจอกับผู้จัดการมรดกที่เป็นผอ.ศูนย์นี้แต่ในตอนนั้นซูซานที่รออยู่ที่รถเนี่ยก็ได้เจอกับผู้ป่วยคนหนึ่งที่ขึ้นมานั่งรถของชาลีแถมยังพูดเหมือนว่ารู้จักรถคันนี้ส่วนชาลีที่ลงมาเห็นเนี่ยก็รีบไล่ให้เขาลงไปแต่อยู่ๆชายคนนี้นั้นก็พูดชื่อพ่อชื่อแม่ที่ชื่อเดียวกับพ่อแม่ของชาลีเป๊ะๆจนเขานั้นก็เริ่มเอะใจเห็นอย่างนั้นเนี่ยผอ.ก็เลยเรียกเขาเข้าไปคุยและเล่าความจริงว่าชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเลมอนที่เป็นพี่ชายแท้ๆของเขาและเลมอนนั้นก็มีความบกพร่องทางด้านการรับรู้แต่ก็ไม่ถึงกับระดับรุนแรงได้ยินอย่างนั้นชาลีนั้นก็รู้สึกคาใจที่ครอบครัวเนี่ยไม่เคยบอกว่าเขาเนี่ยมีพี่ชายก่อนจะด่าแหลกที่พ่อเนี่ยยกเงินทั้งหมดให้คนสติไม่ดี จากนั้นผอ.เนี่ยก็ให้ชาลีไปทำความรู้จักกับพี่ชาย ซึ่งเลมอนนั้นก็จะมีอาการวิตกถ้ามีคนเนี่ยมายุ่งกับของของเขา ชาลีที่รู้อย่างนั้นเนี่ยก็ลื้อนู่นลื้อนี่ จนซูซานที่สงสารเลมอนเนี่ยก็เลยสั่งให้ชาลีเนี่ยเก็บของเข้าที่ ซึ่งในตอนนั้นชาลีเนี่ยก็ปิ๊งไอเดียทำทีชวนให้เลมอนเนี่ยไปเดินเล่น และชวนคุยเรื่องเบสบอลที่เขาชอบ ก่อนจะจัดการหลอกเขาขึ้นรถ และอ้างว่าจะพาเขาเนี่ยไปดูเบสบอล พอเห็นว่าเลมอนเนี่ยไม่ยอม เขาเนี่ยก็เลยยึดกระเป๋าพี่ เพื่อบังคับให้เดินตามเข้าไป จากนั้นเขานั้นก็พาเลมอนเนี่ยเดินทางไปที่ LA ก่อนจะพากันแวะเปิดห้องนอนที่โรงแรม ซึ่งเลมอนที่เห็นกิจวัตรต่างไปจากเดิมเนี่ยเขานั้นก็กังวล ชาลีเนี่ยก็เลยพยายามเอาใจเขา ด้วยการเอาคู่มือโรงแรมเนี่ยให้พี่ชายอ่าน และสั่งพิซซ่ามาปลอบขวัญ ในคืนนั้นเลมอนนั้นก็ได้ยิน เสียงชาลีกับซูซานเนี่ยกำลังซีดอุยกัน แต่เขาที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็เลยเดินไปนั่งที่ปลายเตียง ชาลีที่หันไปเห็นเนี่ยก็รีบไล่ และก็ตามไปด่าเขาอย่างแรงจนซูซานที่ทนไม่ไหวเธอนั้นก็บ่นชาลีที่ลักพาตัวพี่ชายและหลอกใช้เธอเป็นเครื่องมือ และพอเขาเนี่ยพูดถึงเรื่องเงินมรดกขึ้นมา เธอนั้นก็รับไม่ได้ เก็บเสื้อผ้าหาทางกลับบ้านเอง เช้าวันต่อมา ชาลีนั้นก็พาเลมอนเนี่ยลงมากินข้าวข้างล่าง และพอเลมอนเนี่ยเห็นชื่อพนักงานโรงแรมคนหนึ่ง เขานั้นก็พูดเบอร์โทรของเธอออกมา เพราะว่าเขาเนี่ยจำได้มาจากคู่มือของโรงแรมนั่นเอง จากนั้นชาลีเนี่ยก็โทรไปหาผอ.เพื่อยื่นข้อเสนอให้แบ่งมรดกให้เขาครึ่งหนึ่งแลกกับการส่งตัวเลมอนกลับไป ในตอนนั้นเลมอนที่อยากได้ไม้จิ้มฟันก็บังเอิญชนพนักงานจนไม้จิ้มฟันเนี่ยมันร่วงพื้น และเขานั้นก็พูดขึ้นมาว่าไม้จิ้มฟันเนี่ยมีทั้งหมด 246 ชาลีที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยถามกับพนักงาน ว่าจริงๆแล้วมันมีกี่อันกันแน่ พนักงานเนี่ยเลยอ่านข้างกล่องว่ามันให้มา 250 แต่เลมอนนั้นก็เถียงว่ามันมี 246 จริงๆคราวนั้นแหละพนักงานนั้นก็เลยเปิดดูในกล่องจนได้เห็นว่ามีไม้จิ้มฟันเหลืออยู่อีก 4 อัน ซึ่งรวมแล้วมันก็เป็น 250 นั่นเอง ชาลีที่เห็นนั้นก็ต้องอึ้งที่เลมอนนั้นความจำเป็นเลิศ ตัดมาที่สนามบินที่พวกเขาเนี่ยต้องเดินทางไป LA แต่พอเลมอนรู้ว่าจะได้ขึ้นเครื่องบิน เขานั้นก็งอแงพูดเรื่องสถิติการตกของเครื่องบินให้ชาลีฟัง แถมยังจำได้หมดเลย ว่าตกที่ไหนเวลาเท่าไหร่บ้าง แต่ว่าถึงอย่างนั้นชาลีเนี่ยก็ยังจะลากเลมอนไปขึ้นเครื่องให้ได้ จนเลมอนนั้นก็กลัวจนอาการกำเริบ พยายามจะทำร้ายตัวเอง พอเห็นอย่างนั้นเนี่ยชาลีนั้นก็ต้องยอมเปลี่ยนใจ เลือกที่จะขับรถไป LA ถึงแม้มันจะใช้เวลาถึง 3 วันก็ตาม จากนั้นพอทั้งสองเนี่ยเริ่มเดินทาง และได้เห็นอุบัติเหตุบนไฮเวย์ ซึ่งเลมอนที่รู้สึกกลัว ก็เดินลงจากรถอย่างไว ชาลีที่งงนั้นก็รีบไปตามให้เขากลับมา แต่ว่าเลมอนนั้นกลับยืนกรานจะไม่ยอมนั่งรถบนไฮเวย์เด็ดขาด เพราะจากสถิติที่เขาจำมาบนไฮเวย์เนี่ยมีแต่อุบัติเหตุเต็มไปหมดคราวนั้นแหละชาลีนั้นก็ต้องยอมอีกแล้ว และให้เลมอนเนี่ยเดินนำไปก่อนเลย ส่วนเขาเนี่ยจะขับรถตามไป จนกว่าจะสุดทางไฮเวย์ซึ่งก็ทำมาพวกเขาเนี่ยเสียเวลาสุดๆ เช้าวันต่อมาฝนนั้นก็ตกอย่างหนัก เลมอนนั้นก็งอแง ไม่ขอเดินทางตอนฝนตก ชาลีนั้นก็เลยถาม บอกว่าฝนนั้นก็เหมือนน้ำฝักบัวนั่นแหละ ได้ยินอย่างนั้นเลมอนนั้นก็สวนกลับทันที ว่าฝักบัวเนี่ยอยู่ในห้องน้ำไม่อันตรายเท่าขับรถตากฝน หลังจากฝนหยุดทางสองนั้นก็เดินทางกันต่อ เลมอนนั้นก็งอแงอีกแล้ว ไม่พอใจที่ชาลีเนี่ยซื้อกางเกงในมาให้ผิด เพราะเขาเนี่ยใส่แค่กางเกงในจากร้านเคมาร์ทที่เมืองเซนิติเท่านั้น ได้ยินอย่างนั้นชาลีนั้นก็ปรี๊ดแตก จอดรถโวยวายอยากจะบ้าตายรายวัน จนต้องแวะโรงพยาบาลแถวนั้น เพื่อปรึกษาหมอจิตเวชหมอเนี่ยเลยถามกับชาลีว่าเลมอนเนี่ยมีสิ่งที่ชอบบ้างไหม ชาลีนั้นเลยเล่า เรื่องที่พี่ชายเนี่ยชอบคณิตศาสตร์ และมีความจำเป็นเลิศ ซึ่งหมอนั้นก็ลอง test โดยการตั้งโจทย์เลขยากๆให้เลมอนเนี่ยลองตอบ ซึ่งเขานั้นก็ตอบถูกแบบเสียงดังฟังชัดสุดๆ แถมไม่ว่าจะยากแค่ไหนเขานั้นก็ตอบได้หมดเลย หมอนั้นก็เลยแซวว่าเขาเนี่ยใช่ออทิสติกหรือเปล่า เลมอนนั้นก็กวนจัด บอกว่าไม่น่านะหมอ ส่วนชาลีในตอนนั้นเนี่ยก็เอาแต่อึ้งที่พี่ชายของเขานั้นจะเก่งอะไรขนาดนี้ ต่อมาพอทั้งสองเนี่ยเดินทางกันต่อ เลมอนนั้นก็งอแงอีกแล้ว อยากจะดูทีวีรายการสด ชาลีที่กลัวเขาอาการจะกำเริบเนี่ยก็เลยแวะบ้านแถวนั้นทำทีว่ามาสำรวจ ความพึงพอใจเกี่ยวกับรายการทีวีอะไรก็ไม่รู้ จนชาวบ้านที่หันไปเห็นเลมอนที่มีท่าทางแปลกๆ ก็เลยไล่ตะเพิดสองพี่น้องไป ชาลีนั้นก็เลยต้องยอมสารภาพ และเล่าถึงอาการของเลมอน ซึ่งชาวบ้านที่เห็นใจเนี่ยก็เลยยอมให้พวกเขาเนี่ยเข้าไปดูทีวีข้างใน หลังจากดูทีวีเสร็จเขานั้นก็หาห้องเช่าถูกๆนอน แต่เลมอนที่กังวลเนี่ยก็พูดเรื่องเบสบอลวนไปวนมา จนชาลีนั้นก็ดูให้พี่ชายนั้นสงบสติอารมณ์บ้าง แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยเลมอนนั้นก็เรียกตัวเองว่าเลนแมน ซึ่งชาลีที่ไม่ได้ยินชื่อนี้มานานเขานั้นก็นิ่งไป เลมอนเนี่ยเลยไปหยิบภาพภาพหนึ่งมา ที่พ่อน่ะถ่ายเขากับชาลีสมัยแบเบาะเขาที่เห็นเนี่ยก็รีบถามเกี่ยวกับตัวเขาตอนนั้น เลมอนที่ความจำเป็นเลิศนั้นเลยเล่า ว่าตอนนั้นเนี่ยชาลีชอบโบกมือให้เขา และอยู่ๆเลมอนนั้นก็ร้องเพลงขึ้นมา ซึ่งมันเป็นเพลงที่ชาลีเนี่ยคุ้นหูมากๆ จนทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าเลนแมนที่เขาจินตนาการ ก็คือเลมอนพี่ชายของเขานั่นเอง และเขาที่รู้สึกเศร้าเนี่ยก็เลยเดินไปเปิดน้ำอุ่น แต่พอเลมอนเนี่ยหันไปเห็นเขานั้นก็สติแตก พูดวนไปวนมาว่าน้ำร้อนเนี่ยมันลวกเด็กอ่อน ชาลีที่เห็นพี่กลัวนั้นก็รีบไปสงบสติอารมณ์เขา ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยปะติดปะต่อได้ว่า พ่อเนี่ยกลัวว่าเลมอนเนี่ยอาจจะทำอันตรายกับเขา ก็เลยส่งให้เลมอนเนี่ยไปอยู่ที่ศูนย์บำบัดตั้งแต่ชาลียังเด็กๆ ซึ่งพอรู้อย่างนั้นเขานั้นก็รู้สึกเศร้าจับใจ เช้าวันต่อมา ชาลีนั้นก็ซื้อทีวีอันจิ๋วมาให้พี่ชายไว้ดู แต่ในตอนนั้นลูกน้องของเขานั้นก็โทรมาบอกข่าวร้าย ว่าตอนนี้ธนาคารเนี่ยมาไล่ยึดทรัพย์เขาไปหมดแล้ว ชาลีที่เครียดจัดเนี่ยก็ทำได้แค่โวยวายเพียงลำพัง ต่อมาในระหว่างพักกินข้าว เลมอนนั้นก็โชว์ skill จำลำดับเพลงและอัลบั้มเพลงได้หมดเลย จนชาลีเนี่ยก็เลยทดสอบอะไรบางอย่าง โดยการเอาไพ่มาสำรับหนึ่งและทิ้งไพ่ออกทีละใบ จนเหลือไว้ในมือแค่10ใบ และให้เลมอนนั้นทายว่าในมือของเขานั้นเหลือไพ่เลขอะไรบ้าง ซึ่งเลมอนที่มองแค่แป๊บเดียวเนี่ยก็ตอบแบบไม่คิดเลย แถมถูกยังกับมองเห็น ซึ่งเขาที่รู้อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบพากันแวะมาที่ลาสเวกัส และก็จัดการใส่สูทครบชุดให้พี่ชาย และรีบตรงมาที่คาสิโนอย่างไวหวังจะให้พี่เนี่ยพารวย ซึ่งเลมอนที่คำนวณโคตรจะแม่น ก็ทายไพ่ถูกมันทุกตา จนคนที่บ่อนนั้นก็พากันมามุงดูเซียน ถามว่าเจ้าของบ่อนเนี่ยถึงก็เปิดดูกล้องวงจรปิด อย่างไม่คลาดสายตา แต่ก็ไม่มีจังหวะไหนที่สองพี่น้องเนี่ยจะโกงได้เลยสักนิด จนความอัจฉริยะของพี่ชายออทิสติกเนี่ยก็พาเขารับทรัพย์กระจุย ต่อมาในระหว่างที่ชาลีเนี่ยกำลังเดินไปแลกเงิน ก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายเลมอน แต่พอเห็นว่าเขาเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง เธอนั้นก็เดินหนีเขาไปเลย หลังจากได้เงินเขานั้นก็จัดห้องสุดหรู และรีบขอบคุณพี่ชาย ที่ช่วยเขาหาเงินไปผ่อนธนาคาร ส่วนเลมอนนั้นก็ดูเหมือนจะยังติดใจสาวคนนั้น จะไปเต้นรำกับเธอให้ได้ ชาลีนั้นก็เลยสนอง need พี่ โดยการสอนเขาเต้นรำ แต่ในตอนนั้นซูซานนั้นก็ตามมาหาชาลีที่นี่ พวกเขาเนี่ยเลยพาเลมอนมาหาสาวคนนั้นที่บาร์ ไม่นานเจ้าหน้าที่ของคาสิโนนั้นก็มาเรียกชาลีไปคุย และไล่ไม่ให้เขาเนี่ยมาเล่นที่นี่อีก ส่วนซูซานที่เห็นเลมอนรอสาวเกอร์ เธอที่สงสารเนี่ยก็เลยชวนเขาไปเต้นรำในลิฟต์แทน ต่อมาพวกเขานั้นก็เดินทางมาถึง LA จนได้ แต่เลมอนที่ไม่คุ้นที่เนี่ยก็พูดประโยคซ้ำๆเดิมๆออกมา ชาลีที่นึกขึ้นได้เนี่ยก็เลยเปิดรายการตลกให้พี่ดู ซึ่งมันเนี่ยก็เหมือนประโยคที่เลมอนน่ะชอบพูดเด๊ะเลย เลมอนนั้นเลยบอกว่าพ่อเนี่ยเปิดรายการนี้เขาดู และในคืนนั้นผอ.ที่ตามมาถึง LA นั้นก็นัดชาลีไปคุย และยื่นเช็คตามจำนวนเงินที่ชาลีนั้นต้องการ แลกกับการพาตัวเลมอนกลับไปที่ศูนย์บำบัด ชาลีที่เห็นยอดเงินเขานั้นก็พูดขึ้นมา ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโกรธพ่อที่ยกมรดกให้พี่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาโกรธยิ่งกว่า ที่น่าจะมีเวลารู้จักพี่ชายมากกว่านี้หน่อย และพอพูดจบ เขานั้นก็ยื่นเงินคืนให้กับผอ.ไป วันต่อมาเลมอนที่ตกใจสัญญาณเตือนไฟไหม้เขานั้นก็ตกใจกลัว จนทำร้ายร่างกายตัวเอง ชาลีที่เห็นนั้นก็รีบเข้าไปสงบสติอารมณ์ และพาพี่ชายเนี่ยมาปลอบขวัญด้วยการกินแพนเค้กที่ร้าน ก่อนจะต้องพาพี่เนี่ยมาพบหมอของศาลที่จะมาต่อรองไกล่เกลี่ยเลมอนคืนจากชาลี ซึ่งหมอนั้นก็ถามว่าเลมอนเนี่ยมีอาการกำเริบบ้างไหม ชาลีที่ไม่โกหกเนี่ยก็บอกไปตามตรง ว่าพี่เขาเนี่ยอาการกำเริบอยู่ 2-3 หน แต่ก็บอกต่อว่าพี่ชายเนี่ยมาอยู่กับเขาแค่อาทิตย์เดียว ดีกว่าอยู่ที่ศูนย์มาตั้งหลายปี และพอหมอเนี่ยถามเลมอนว่า1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปทำอะไรมาบ้าง ซึ่งเลมอนนั้นก็ตอบว่าเขาเนี่ยไปเล่นไพ่และเต้นรำกับชาลี ชาลีที่กลัวจะเสียพี่นั้นก็พยายามจะแก้ต่าง และสารภาพตรงๆว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอยากได้เงิน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยากได้พี่ชายคืนมากกว่า ซึ่งหมอนั้นเลยหันไปถามเลมอนว่าเขาอยากอยู่กับน้องชายที่นี่หรือเปล่า เลมอนนั้นก็ตอบแค่คำว่าครับครับครับอย่างไว ทำเอาชาลีเนี่ยใจชื้นขึ้นมา ซึ่งหมอเนี่ยก็เลยลองถามอย่างอื่นบ้าง แต่เลมอนเนี่ยก็ยังตอบแค่ครับครับครับเหมือนเดิม จนทำให้พวกเขาเนี่ยเห็นตรงกันว่าเลมอนเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง และพอรู้อย่างนั้นเนี่ยชาลีก็ขอคุยกับพี่เป็นการส่วนตัว และบอกว่าที่เขาบอกว่าอยากอยู่กับพี่ เขาเนี่ยพูดจากใจจริง ซึ่งถึงเลมอนนั้นจะไม่เข้าใจ เขาเนี่ยก็ยังเอาหัวมาซบชาลีเอาไว้ ชาลีเนี่ยก็เลยบอกกับเลมอน ว่าเขาเนี่ยชอบที่มีพี่เป็นพี่ชาย หลายวันต่อมา ชาลีนั้นก็มาส่งพี่ชาย เพราะเขาเนี่ยต้องกลับไปอยู่ที่ศูนย์บำบัด ซึ่งเขานั้นก็แพ็คของต่างๆที่เลมอนชอบไว้ให้ระหว่างทาง และสัญญาว่าอีก2 สัปดาห์เนี่ยเขาจะไปเยี่ยมพี่ที่นั่น เลมอนที่ได้ยินเนี่ยก็คำนวณ2 สัปดาห์เป็นวินาที ส่วนชาลีที่เห็นเขาเดินขึ้นรถไฟแบบไม่ล่ำลา เลยตะโกนเรียกชื่อเลมอนอย่างดัง จนเลมอนนั้นก็ต้องเดินกลับมา และพูดเรื่องวิธีการดูแต้มไพ่จนชาลีเนี่ยก็ยิ้มออกมาที่พี่เนี่ยยังจำได้ ก่อนจะต้องบอกลากันอีกครั้ง ส่วนเลมอนนั้นก็เดินจากไปอย่างชิว ต่างจากชาลีที่เขาเนี่ยยืนน้ำตาคลอ มองรถไฟแล่นออกจากสถานีไป และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ สุดท้ายแล้วต่อให้เราเนี่ยมีเงินมากมาย มันก็ไม่อาจมีความสุขเท่ากับการได้อยู่ร่วมกับคนที่เรารักและไว้ใจนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 8 ดาว และก็เหมือนเดิมนะครับ หากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ